พร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้มาเจอกัน วันพุธที่ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ทุกๆวันพุธนะครับ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเราก็จะมาเจอกัน ในช่วงของน้ำท่วมทุ่งผักบุ้งโหลงเหลงนะครับ เดี๋ยวคงจะต้องเอากุญแจไปเสียบไว้ใน ประตูด้วยนะครับ คุยกับช่างเทคนิคนิดนึงนะครับเพื่อนๆครับ เพื่อนเพื่อนครับ คำว่าพร้อมเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แม้ว่าเราเคยได้ยินประโยคนี้พยางค์นี้นะครับ ว่าพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถามเข้าจริงเอาเข้าจริงอะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงไหม นะครับ ทุกคนที่บอกว่าพร้อมอ่านะครับพร้อมจริงๆไหม ถ้าเกิดเป็นเครื่องยนต์กลไกหรือว่าเป็นเครื่องอิเล็กทรอนิกส์เป็นอุปกรณ์ ไฟฟ้าหรือว่าอะไรไม่ว่ากันนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นการดำเนินชีวิตเนี่ย ถ้าเกิดเป็นในมุมของการดำเนินชีวิตนะครับเพื่อนๆ ทั้งที่บอกว่าพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่จริงๆแล้วพอลงไปดูในรายละเอียดเนี่ย ความไม่พร้อมมันยังมีนะครับ เพียงแต่ ส่วนที่ไม่มีเนี่ย ก็ค่อยๆหาวิธีการแล้วก็ไปแก้ปัญหากันนั่นเองนะครับ ยังไม่มีใครเลยว่าเอ๊ะจะพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สามารถดำเนินเรื่องไปได้เหมือนที่ตั้งใจแล้วก็คาดหวัง คงไม่มีนะครับ เอ่อ เพียงแต่อะไรที่มันข้ามไปได้ก็คือข้ามไป ประมาณนี้เองจึงขอให้กำลังใจกับเพื่อนๆ คนพิการเราทุกๆคนนะครับ ยังไม่มีใคร ซึ่งเป็นปุถุชนคนธรรมดาธรรมดาเนี่ยฮะ ที่จะมีความพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีแต่ว่าใครพร้อมมากใครพร้อมน้อยแค่นั้นแหละครับ ทีนี้ การสร้างเป้าหมายให้กับชีวิตที่เราคาดหวังเนี่ยอย่ารอให้เราพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ เราเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ สิ่งที่เยี่ยมยอดมากที่สุดคือ สร้างความพร้อมทางจิตใจให้กับตัวเองนะครับ เมื่อไหร่ที่จิตใจเราพร้อมนะครับ ทุกอย่างมันก็จะถูกเหนี่ยวนำ จะถูกปรับแก้จะถูกปรับเปลี่ยน ให้มัน มาอยู่ในสถานการณ์ที่พร้อมแล้วนั่นเอง แล้วก็ เราพร้อมในความรู้สึกเราพร้อม ในจิตใจของเราแล้วก็ไม่ต้องรอให้ทุกอย่างมันพร้อมนะครับสามารถ เริ่มได้เลยเริ่มเดินไปหาเป้าหมายของชีวิตได้ตั้งแต่วันนี้ไม่ต้องรอให้ ทุกอย่างพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะยังไงรอยังไงก็จะไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขอให้เพื่อนๆดูแลสุขภาพ ทั้งสุขภาพกายและสุขภาพใจ จงระมัดระวังต่อการ ออกไปข้างนอกแล้วก็ พื้นที่เสี่ยงทั้งหลายนะครับขอให้ชีวิตของเพื่อนๆทุกคนจง ปลอดภัยแล้วก็จงประสบกับความโชคดีมีชัยตลอดไปเจอกันใหม่วันพุธหน้าขอบคุณครับ